สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นั่นเองนะครับผมภารกิจที่ สามเจ็ดห้า สามเจ็ดหก พร้อมที่จะไปเล่นแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ ภารกิจที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ เอาชีวิตรอดข้ามคืน เจอกับ Dead และก็ Poacher นะครับผีซอมบี้และผีพุ่งนั่นเอง ถ้าเกิดเล่นแบบ Insane ก็จะเจอกองกำลังที่ spawn เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ เพิ่มความยากขึ้นมาอีก เล่นแบบ deathmatch สร้างได้ anti clone unit ได้ทุกรูปแบบ จัดไปไม่เอาไม่ซื้อไม่ skin ก่อนนะครับ ถ้าแพ้ค่อยว่ากัน มาถึงเดี๋ยวเราเอาเป็นซอสวายก่อนเลยนะครับ จริงๆเราน่าจะเอาเป็นหน้าธนูก่อนเนาะแต่ว่าเออไม่เป็นไรช่างมันเถอะไหนๆก็มาทางนี้แล้วครับเดี๋ยวเราเอาซอสวายไปถ่วงเวลาเขาก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้เก็บแร่ได้นานๆนั่นเอง จะได้ไม่มีใครมากวนเรานะครับ แล้วก็คงจะเป็นหน้าธนูเยอะๆนะครับผมโอ้มาถึงมาเป็นผีพุ่งมาก่อนเลยครับ เราจะจู้ผีพุ่งได้ไหมครับ มันเล่นตีเรายับยับเลย ตีเรายับยับเยินเยินโอ้โหถึงก็ตายเลยครับ กลับบ้านด่วนๆครับ เออ มันก็ลำบากยากเย็นกันเนี่ยในการเล่นภารกิจนี้นะครับ มากันเดี๋ยวแล้วครับผีพุ่ง เฮ้ยพี่เขาพุ่งกันมาไวไหมไวเกินไปไหมโอ้โหตายเลยครับผมเห็นก็ว่าตายตายจริง ๆ ด้วยนักธนูเรายิ่งเพิ่งสร้างได้แค่คนเดียว พี่เขาก็เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ตายนี่นะยังตีบ้านอยู่เรามองไม่เห็น โอ้โหโอ้โหพุ่งกันมาอีกแล้ว เดี๋ยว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 เล่นเล่นยังไงก่อนครับ ถ้าพุ่งกันมาแบบนี้ พี่เขาจะหยุดพุ่งเมื่อไหร่ พี่เขาจะหยุดพุ่งกี่โมงผมมากันไม่หยุดเลย ต้อง skin แล้วล่ะไปเอา skin มาสู้ครับ งาน skin ต้องมาครับเอ่อเริ่มจากป้อมนี่ขอเป็นเงินเยอะๆ ขอเป็น skin ดูดเลือดแล้วกันนะครับ แต่ป้อมเป็นป้อมเงิน อัพอะไรดี อัพไปทางซอสวาดครับ โอเค มงกุฎป้อม ซอสวาดวิ่งเร็ว โอเคครับ ประมาณนี้ ไปลุยกันครับผม ซอสวาดมาก่อนครับ เยอะๆครับ แล้วไปหน้าบ้านเลยครับ จะมีคนนึงคอยกันไว้ เออ นั่นแหละเรากันไว้ หวดหน้า หวดหน้าและหวดหน้าหวดหลัง เราได้ดูดเลือดนะเพื่อนจบจ้าบโชโชโอเค โห นี่กว่าจะสู้ได้นะครับ กองกำลังเข้ามาแค่นั้นเรายังแทบจะไม่ไหวเลยครับ โอเค มาตีเรา นั่นแหละ มาตีเรา มาตีเราเพื่อน ขอบคุณที่มาตีเรา โอเค หวดหน้าเข้าไปและหวดไอ้กระโดดตีกดผิดกดถูก มากันแล้วครับ ผีพุ่งทั้งหลาย ซึ่งเราก็ตีให้เขากลายเป็นผีคลาน คลานกันมาดีนัก พุ่งกันมาดีนักใช่ไหม เรากระโดดหวดหน้า เราเพิ่งตายไปแค่คน เอ้า เราตายไปสองคนนี่นะ แต่เราสร้างเพิ่มมาอีกเพียบครับ มาสองก็เพิ่มสองครับ ตายสองเพิ่มสองกระโดดฟันหน้าเข้าไป ได้ลงได้เลือดกันไปครับ แล้วก็หวดหน้าหวดหลัง โอ้กองกำลังเสริมมาอีกเพียบ ไม่ต้องห่วง โชว์หาย โอเคครับ เอามากันเยอะๆครับ แม้แต่คนเก็บแร่ก็ยังมาครับ เพราะว่าพี่อาร์มสร้างเกิน โอเค ประมาณนี้แหละ น่าจะชนะแล้วนะครับ เฮ้ย แล้วมันก็ชนะง่ายเกินไปนะ บางทีนะครับ พอเงินมันไวก็ชนะง่ายอย่างนี้เหรอ แล้วเรามีดูดเลือดด้วยไง ประเด็นคือเรามีดูดเลือดครับ เราไม่ธรรมดาครับ คนเก็บแร่คนนี้นี่ไม่รู้จะไปไหนเลยครับ พอเล่นไม่อัพไม่ซื้อไม่ skin เนี่ยมันก็ยากนะ แต่พอเราไปอัพไปซื้อไป skin ไปใช้นู่นใช้นี่มามันก็ง่ายขึ้นซะงั้นครับ เรียบร้อยครับ โอ้ซอสหวานมาเบิ่มๆครับพี่อาร์มนี่ถึงขนาดว่าวางโทรศัพท์แล้วครับ ไม่ต้องข้ามคืนหรอกครับ เดี๋ยวมันก็หมดกัน unit มันนะ น่าสงสารฝั่งนู้นจริงๆ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ตายกันรัวๆซะแล้วนะครับ เราก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วล่ะครับ unit ตายไปแล้วก็สร้างคืนมาครับ พี่อาร์มก็ยืนกันอยู่หน้าบ้านอย่างนี้แล้วกัน เราก็คงไม่ต้องทำอะไรอะ เรียกได้ว่าฝั่งตรงข้ามนี่ซอมบี้แทบไม่ได้ออกมาจากบ้านครับ โดนเราตียัดหน้าบ้านครับ ออกจากบ้านมาปุ๊บคือตาย เล่นคนเก็บแร่ดีกว่า เหงาไม่รู้จะทำอะไร คนเก็บแร่ไปบ้าง มันเลยมันเลย ตี ตี เอาตายไปแล้วครับผม ตัวคนเก็บแร่เรา ตายไหมตายครับเคยเห็นเขาว่าตายนู่นนะกระเป๋าเก็บแร่ตกอยู่ตรงนั้นครับ ก็ดีสร้างซอสบาทมาเพิ่มครับ แล้วเราตีเป็น splash damage ด้วยนะเนี่ย มันก็เลยตายกันเร็วตายกันยับกว่า skin อื่นนะครับ คือมันไม่เหมือนใน Stick War นะ ใน Stick War สามเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยน skin ก็คือแค่เปลี่ยน skin นะครับ มันไม่มีความสามารถนะ แต่ว่า skin ใน Stick War Legacy เปลี่ยน skin มันมีความสามารถด้วย อย่าง skin ดูดเลือดก็ตีเป็น splash damage นั่นเอง คล้ายๆ Second Ward ของ Stick War นี่แหละ นี่น่าจะเป็น wave สุดท้ายละมั้งครับ เพราะว่าดวงจันทร์ได้ลับขอบฟ้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย จบแบบง่ายๆเลย ห้านาทีสามสิบห้าวินาทีครับผม ชนะมาแบบงงๆ ต่อไปก็สามเจ็ดหกนะครับ ภารกิจที่สามร้อยเจ็ดสิบหกนะครับทำลายรูปปั้นฝั่งตรงข้าม เจอกับ Voltaic Revolt เจอกับกองกำลัง Voltaic Mercenary นะครับทหารรับจ้าง Voltaic นั่นเอง แล้วก็เจอ Grand Magicule นะครับ Magicule ตัวใหญ่ และกองกำลังของ Voltaic Revolt มากมาย control unit ได้ทุกรูปแบบ เขาเป็น Voltaic เราเป็นอะไรดีครับ สายฟ้า versus น้ำแข็งดีกว่า ไหนๆก็เล่นเป็น skin แล้วนะ สัปดาห์นี้นะครับ ก็เล่นเป็น skin ต่อไปเลยแล้วกันนะ เอาละแน่นอนว่าต้องเป็นสายเก็บแร่ครับ สายป้อม ธนูยับยับ เวทขอแรงๆ เออ นี่แหละ เก็บแร่กันไปก่อนครับ เดี๋ยวเราจะเอา ซอสวอร์ดของเราออกไปยิงหน้าก่อนได้ไม่ใช่ยิงหน้า ไปโจมตีเขาก่อนนะครับ เราก็สร้าง unit ไปเรื่อยๆ กระกระโดดหวดหน้า กดผิด ชึบ โอเค ชึบร้อยยี่สิบเจ็บๆกันไป ชึบร้อยยี่สิบเจ็บๆกันไป เราจะขึ้นเป็น จอเบ้เลยดีหรือเปล่าครับ ก็น่าจะดีนะ ตีไม่โดนอีกแล้ว เอาซอบาดออกมาก่อน ตัวนี้น่าจะตาย นั่นไง โอ้โห ดีนะ ออกไปกันทันเมื่อกี้นี้ หันกลับไปกันทันพอดีครับ ตาระไว ตาระไว ตาของเรานี่ดุดชายตาเหี่ยว อื้อหือ เหี่ยวไหนครับ โดนเข้าไปอีกแล้ว กระโดดโชว์โอเค กระโดดหวด คนเก็บแร่ตายไป จอมเวทมาแล้ว เขาจะบุกมาหาเราไหมครับ ไม่บุกครับ เพราะฉะนั้นเราจะบุกไปหาเขา เอ๊ะจำเป็นต้องใช้สเปียร์ตอนแล้วก็ อาชิดอนไหมครับ ถ้าเป็นแบบนี้ จะเป็นหรือเปล่าไม่รู้ ระเบิดไปก้อนหนึ่งที่ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอมเวทจอมเวทจอมเวทอุ๊ย ก็เจ็บจี๊ดอยู่ เราต้องการคนเก็บแร่ครับ เราไม่ต้องการ unit อะไรอื่นเลย ต้องการคนเก็บแร่อย่างเดียว นั่นแหละครับ แล้วเราก็โดนเขาตีหลังกลับมา บึ้มหายกันไป บึ้มอีกทีนึง หาย แล้วเราก็ตามเข้าไปบึ้มคนเก็บแร่ บึ้ม บึ้มหาย โอ้โห เฮ้ย อัพมามันแรงขนาดนี้เลยเหรอ โอเค ล่อ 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 ข้างหลัง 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 และข้างหลัง ข้างหลัง โอ้โห โอ้โห ตายข้างหลังใครครับ ข้างหลังเรา อะไร ระเบิดบึ้มหายไป กลับเข้าบ้านเหรอ ไม่ทันหรอก เรียบร้อย อย่าเพิ่งจบเกมครับ เพราะว่ากองกำลังเสริมเขาน่าจะโหด เราต้องมีจอมเวทเยอะๆ Grand Magic Q ก็คือมหาจอมเวทนั่นเองครับ จอมเวทสายฟ้า vs จอมเวทน้ำแข็ง เราบึ้มแล้วมี slow ด้วยนะครับ โอเค มีกันเท่านี้ก็โอเคแล้วครับ ไปบุกเลย minion ตีบ้านทีละเจ็ดนะครับ บึ้ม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 โอเค กองกำลังเสริมมาแล้วครับผม ลุยมันตรงนี้เลย อ่า นั่นคือ Mercenary นะครับผม เจ้าตัวที่ใส่หมวกสเปียตอนมานั่นเองเนาะ Mercenary ของโวเทคนะครับ แต่เราไม่กลัวครับ เมเซ อ่า Mercenary ตายไปแล้วเหรอ แก Magic Q ก็ตายซะเถอะถ้าอย่างนั้น โอ้โห ดีนะพวกเราไม่โดนเวทนะครับ แก Magic Q ไม่ได้ออกนอกบ้านเลย เพราะว่า minion เรากันไว้ อ่า ประมาณนั้นประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นการเล่นผ่อนคลายกันไปนะครับ ก่อนที่จะไปซีเรียสกันใน Stick War นั่นเองสำหรับวันนี้พี่อาร์มเซเมอร์และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน เจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม